ขอบคุณโปรรถบ้านนะครับ เอารถมาส่งถึงที่เลยครับ จังหวัดชัยนาทครับ ส่งจริงตรวจสอบรถแล้วตรงปกนะครับ มาเร็วตรงเวลาครับสุดยอดครับ
การันตีไมล์แท้นะครับผมกดเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักหรือพลิกคว่ำเหมือนน้ำท่วมมากเลยนะฮะสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กหน้าหมัดเต็งรถโปรรถบ้านนะครับผมรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะนะครับเป็นตัวแคปออโต้ยกสูงมาให้นะครับเป็นปีใหม่ด้วยนะฮะเป็นเจ้า Mitsubishi Triton นะครับเป็นตัว จี แอล เอส Limited นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะฮะน่าใช้มากๆเลยครับแล้วก็ไมล์แค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับผมอ่าฟังแค่นี้ก็น่าสนใจกันใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมารับชมรีวิวรถคันนี้กันครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงครับสภาพด้านในสภาพต่างๆออปชั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับมาชมเลยครับผม Mitsubishi Triton นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะฮะเป็น จี แอล เอส Limited นะครับผมอ่าจะตัวท็อปกว่าตัวอื่นๆของเขานะครับผมนี่ฮะดูจากกระจังหน้าได้ครับสภาพกระจังหน้าครับสวยสดงดงามมากๆนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ของเขานะฮะ สภาพสวยสดงดงามไม่มีรอยนะไม่แตกไม่หักเลยนะฮะ ด้านล่างครับผมเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับดักลมนะระบายอากาศด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกในตัวด้วยนะครับ โคมไฟหน้าครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะโคมสวยโคมใสโคมเดิมจากโรงงานไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับไม่แตกในงานนะ อ่าสีทั้งหมดนะครับจะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมอ่าสวยๆงามๆเลยนะรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักหรือพลิกคว่ำเหมือนน้ำท่วมมากเลยนะฮะสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ มาดูล้อแม็กกันนะครับตัวนี้นะครับพอเป็นตัว จี แอล เอส Limited นะครับผมแม็กจะออกสีเทาๆนะมันจะไม่เงินมันจะไม่ขาวนะครับผมนะตัวนี้นะครับยางนะครับเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมสเปคยางนะ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมสปริงแล้วก็โช้คนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับตามซุ้มล้อนะครับความสะอาดต่างๆพลาสติกต่างๆหมุดต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะฮะไม่ได้เป็นรถแต่งซิ่งหรือว่ารถใช้งานหนักๆนะครับผมด้านข้างครับจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับตรงกระจกของเขานะฮะแล้วก็มีไฟในตัวนะเป็น แอล อี ดี นะครับสวยงามมาก ยกสูงจะมีบันไดข้างอยู่แล้วนะครับเป็นปกตินะครับของเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ มือเปิดประตูจะเป็นคิ้วโครเมียมทั้งหมดนะครับผมนี่ก็จะมี smart key นะตัวนี้ อ่าเปิดมาด้านใน นี่นะครับ จะเป็นพลาสติกตัดกับหนังสีเทานะ นี่หนังนะครับ นี่ก็จะเป็นพลาสติกสีเทาเหมือนกันนะครับผม นี่มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะ สวยงามมากนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วโครงสร้างนี้บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ประตูหน้าซ้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับผมโครงสร้างสวยๆเลยนะฮะมาดูเม็ดอาร์กัน เม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยทุกจุดนะครับผม ด้านในนี้นะฮะจะเป็นเบาะหนังเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับผม ถ้าเป็นตัว จี แอล เอส Limited จะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับผม แต่ว่าจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นเบาะปรับมือธรรมดานะนี่ โอเค ของมิตซูเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Mega Cab Mega Cab ก็คือ cab เปิดได้นะครับผม นี่ อ่า แต่ละยี่ห้อก็จะเรียก cab เปิดได้ไม่เหมือนกันนะ จะมี Space Cab บ้างนะครับ จะมี King Cab บ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าของมิตซูจะเป็น Mega Cab นะครับ เราเป็นยังไงครับ นี่ดูหัวน็อตของเขา โครงสร้างเดิมเหมือนกันนะครับรถไม่มีการถอดประตูไปทำใหม่เลยครับ อ่าสวยๆงามๆนะครับก็เนี่ยครับด้านใน ลองดูครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะอันนี้แล้วก็ ฝ้าเพดาน สวยงามมากนะฮะของเดิมหมดเลย สภาพสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ โอเค การันตีรถเดิมฮะ อืม เดิมหมดเลยนะฮะ นี่ครับมาดู แชสซี แชสซีที่เชื่อมต่อตัวถังกันนะครับ เนี่ย ของเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีตัดผุตัดต่อตัวถังไม่มีครับแหนบเดิมหมดนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กกับสเปคยางก็จะเป็นล้อแม็กกับสเปคยางเดียวกันนะ เป็นยาง Bridgestone เหมือนกัน ปี สองพันยี่สิบ นะ สเปคยาง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม อ่าล้อแม็กถือว่าอยู่สภาพดีนะ คันนี้ดิสเบรกคู่หน้านะ ข้างหลังจะเป็นเบรกดรัมนะครับผม โอเคเลยสวยงามมากล้อแม็กก็อยู่สภาพดีครับ ไม่มีเบียดมาเลยนะ จะมีรอยตั้งมาใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับผม เนี่ยไตตันก็เขียนว่าไตตันพลัสนะครับ อ่า ไฟท้ายครับ เอกลักษณ์ของเจ้ามิตซูนะนี่ ไฟท้ายยาวๆแบบนี้นะฮะ โคมเดิมโคมใสไม่แตกไม่หักนะครับ จี แอล เอส Limited จะมีกล้องถอยหลังนะครับผม อ่า ไม่มีเซ็นเซอร์นะ จะมีกันชนท้ายของเดิมๆของเขานะครับผม สวยงามมาก นี่ ดูได้เลยครับ เดิมไม่เดิมฮะ นี่ท้ายเดิมหมดนะครับผม มันก็น็อตที่มันเชื่อมต่อกับตัว ตัวถังเนี่ยเห็นไหมครับ ระหว่างฝาท้ายกับตัวถังเดิมหมดกันนะ ซ้ายขวาเหมือนกันนะ liner Mitsubishi Sport ของเดิมจากโรงงานนะครับ สังเกตนะครับว่ารถกระบะถ้าเกิดว่าใช้งานน้อยนะครับ liner เขาจะไม่ทรุดหรือไม่แตกไม่หักนะครับผม นี่คือสภาพดีเลยครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นไมเวกนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้าไตตันเนี่ยครับ เรื่องของควันอ่ะ ถ้าแบบวัดกันเดิมๆนะ ของมิตซูน่ะ ควันดำน้อยกว่านะครับ จะไม่ค่อยมีควันออกมาเลยนะครับ ถือว่าน้อยมากนะ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆของเขานะครับผม อ่ะเราก็ดู ช่วงล่างสักหน่อย คันนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับผมตามเพลาต่างๆตามท่อเห็นไหมครับทุกอย่างอยู่สภาพดีครับผมรถไม่ใช่รถน้ำเค็มรถสะผุต่อต่อตัวถังนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีปลายท่อก็คือปลายท่อเดิมๆของเขาเลยนะฮะความสะอาดนี่ผมถือว่าให้ดีมากๆเลยนะครับ แชสซีฝั่งนี้นะครับจะมีเลขตัวถังนะครับเลขตัวถังตรงตามเล่มตรงตามเลขเพจนะครับผมอ่าการันตีว่าของเดิมแน่นอนนะฮะ ล้อแม็กนะครับกับสเปคยางก็จะเป็นล้อแม็กกับสเปคยางเดียวกันนะครับผมยางปี ยี่สิบ นะครับของ Bridgestone นะฮะสเปคยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับล้อแม็กก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานบ้างนะครับอันนี้ฝั่งนี้นะโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ นานๆจะเจอแบบรถกระบะที่แบบว่าเป็นเกียร์ออโต้แล้วรักษารถสภาพดีแบบนี้นะฮะ นี่ครับอย่างที่ผมบอกว่า คันมิตซูเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์เพจตัวถังเนาะเนี่ยอยู่ครบนะครับจะเป็นสติกเกอร์กระดาษนะโอเคเลยฮะก็ด้านข้างอยู่ครบหมดนะฮะนี่รถสวยรถเดิมฮะ ตรงแคปก็ไม่เคยแกะออกมานะครับ อยู่สภาพดีเลยครับทั้งบนทั้งด้านล่างนะ แล้วก็เม็ดอาร์คฝั่งคนขับนะครับผมนี่เปิดมาดูได้เลยครับการันตีว่ารถสวยแน่นอนครับการันตีเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะฮะ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับจะมีอะไรบ้างนี่จะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับกระจกไฟฟ้าธรรมดาเฉพาะคนนั่งนะครับ แล้วกระจกนะครับผมแล้วก็มือประตูต่างๆนะอยู่สภาพดีมากนะครับอันนี้ เบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะปรับมือเหมือนกันนะครับเป็นเบาะมือหมุนตรงนี้นะครับปรับได้สองแบบนะ นี่ปรับพนักพิงได้แล้วก็ปรับสูงต่ำตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็เข้าออกแบบอัตโนมือนะฮะ โอเคเลยเป็นเกียร์ออโต้นะ push start แล้วนะครับคันนี้ อ่ะกุญแจจะเป็นแบบนี้นะนี่ เนี่ยเหมือนเหมือนปาเจโร่เลยนะฮะ นี่ฮะตัวท็อปจะเป็นแบบนี้นะ มีดอกเดียวนะครับผม โอเคครับก่อนจะพาไปดูด้านในต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้าไตตันคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงไปชมไหมครับ ห้องเครื่องของไตตันคันนี้นะฮะสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากเลยนะฮะ นี่ครับมาดูนี่กัน หัวน็อตเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะเนี่ยลองเอานิ้วมาจับดูฮะ ซอกในก็เดิมนะครับ แก้มก็เดิมนะฮะสองตัวนี้ก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะ รถเดิมๆเลยฮะ ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสติกเกอร์มอกนะครับหัวน็อตเดิมนะครับแล้วก็ ข้างในก็เดิมเหมือนกันแก้มเดิมเหมือนกันนะฮะ สวยงามมากครับคันนี้โครงสร้างสวยๆโครงสร้างเดิมๆครับเราการันตีได้หมดครับว่าคันนี้รถไม่มีชนหนักรถไม่มีน้ำท่วมนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำรถไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับโครงสร้างเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไฟหน้าไม่เคยถอดนะคานเดิมหมดเลยนะฮะ โอเคครับสภาพสวยงามนะโครงสร้างนะครับ ต่อไปก็เครื่องยนต์นะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมอ่าเป็นเครื่องยนต์ไมเวกของเจ้า Mitsubishi นะครับเป็นจุดขายของเครื่องยนต์ของเขาเลยนะฮะ รถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับอันนี้ไมล์น้อยด้วยนะฮะผมเรียกว่าไมล์น้อยเลยดีกว่านะครับผมอ่าประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะแล้วก็พวกตามเทอร์โบนะครับผมเนี่ยก็เป็นของเดิมของเขานะครับกรองอากาศต่างๆระบายอากาศดีมากนะครับผมคันนี้โอเคเลยนะฮะ น้ำมันเครื่องเป็นยังไงนะครับผมน้ำมันเครื่องรถยนต์ดีเซลเนี่ย เป็นยังไงบ้างดูซะหน่อย นี่ฮะ เห็นความใสไหมฮะมันดำใช่ไหมดำเพราะดำเขม่าดีเซลนะแต่ความใสนี่ถือว่าดีมากเลยนะฮะ โอเคนะฮะ รถประวัติศูนย์ตรงอะครับผมก็ไม่ค่อยกังวลอะไรนะเพราะว่าศูนย์นี่เขาก็จะดูแลดีอยู่แล้วครับเวลาเอาเข้าศูนย์ของเขานะ อันนี้จะเป็นแบตกึ่งนะครับเป็นแบตกึ่งแห้งนะของ เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับผมจะมีไฟบอกด้วยนะครับว่าแบตหมดไหมก็เติมน้ำกลั่นได้ด้วยนะฮะ พวกปั๊มต่างๆห้องเครื่องอยู่สภาพดีครับคันนี้ผมเรียกว่าห้องเครื่องสวยแล้วก็สะอาดมากเลยนะฮะ โอเคเลยครับ ก็โดยรวมครับถือว่าดีฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นด้านในนะครับว่าแต่ด้านคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมเลยครับ คันนี้เป็น push start แล้วนะครับผมนี่กดไปเลย อืมแอร์เย็นไวมากครับสตาร์ทแป๊บเดียวติดละนะครับผม โอเคเลยนะฮะ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นหกพันนะครับผมการันตีไมล์แท้นะครับผมกดเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ สภาพต่างๆเป็นยังไงบ้างนะฮะผมบอกเลยคันนี้สภาพ ผมเรียกว่าถ้าจะบอกว่ารถน้องๆป้ายแดงก็ไม่ผิดนะครับ ข้างในนี้แทบไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานเลยครับถือว่า ผมอืมผมจะพูดอย่างนั้นก็ก็ดูไม่เวอร์ไปครับผมอ่ะมาดูสภาพคอนโซลกันนะฮะคอนโซลคันนี้จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมแล้วคอนโซลจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับไม่แตกไม่หักนะไม่ชำรุดนะครับผมอยู่สภาพดีเลยนะฮะ วิทยุนะครับผมจอกลางนะฮะ จะเป็นจอ touch screen นะครับผมสามารถนะ เล่น เอฟ เอ็ม ต่างๆได้หมดนะฮะจะต่อบลูทูธก็ได้นะครับ นี่ นะ เอส ดี card ก็ต่อได้นะครับ เล่น ดี วี ดี เสียงเพลงต่างๆเนี่ยโหลด ดี วี ดี ได้ใครใครมีแผ่นก็ใส่แผ่นตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่า โอเคครับเอาก็มีกล้องถอยหลังนะนี่ เราเข้าเกียร์น่ะพวงมาลัยไม่สั่นนะอ่าโอเคเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยฮะ นี่จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับจะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะฮะ จี แอล เอส Limited นะฮะท็อปที่สุดแล้วนะครับออปชั่นดีๆแบบนี้นะฮะ ด้านล่างนี้นะครับสามารถต่อ ยู เอส บี ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี ทั่วไปนะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผม อ่าก็จะมีที่วางแก้วนะฮะสองแก้วนะที่วางของตรงนี้นะครับอืมรถกระบะก็จะมีที่วางพักแขนตรงนี้ เป็นพลาสติกนะครับเบรกมือธรรมดานะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัย multifunction จะมีสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายควบคุมสื่อฝั่งนี้นะครับจะเป็นเรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้แล้วก็กดโหมดนะว่าจะไป เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี หรือว่าบลูทูธตรงนี้นะตรงซอสตรงนี้นะครับผม อ่า ฝั่งขวานี่จะเป็น cruise control นะฮะ กด cruise ปุ๊บเนี่ยจะขึ้นเป็นรูปเลขไมล์สีเขียวขึ้นมานะฮะขับไปสักห้าสิบหกสิบเนี่ยกดเซตแล้วก็ตั้งได้เลยฮะว่าเราจะเอาแค่ไหนนะครับผม โอเคพวงมาลัยผมถือว่าอยู่สภาพดีมากนะไมล์หกหมื่นเนี่ย แท้ๆเลยฮะเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับพับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะ อืมโอเค อืม ใครหารถกระบะเกียร์ออโต้สภาพดีๆนะครับ ปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะ ผมว่าพวกไตตันน่ะราคามันก็ไม่แรงเท่าพวก อ่าแบรนด์หลักเนาะพวก Toyota Isuzu อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นรถที่น่าเล่นคันหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเจอรถแบบนี้จะเจอรถไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นรถแต่ง ไม่ค่อยเป็นรถจูนนะครับ ส่วนตัวนะครับชอบเครื่องยนต์ไมเวกมากกว่านะครับอ่าเครื่องยนต์นี้มันจะอยู่ในพวกของปาเจโร่ต่างๆเนี่ยเออใครใครเคยขับ Mitsubishi อาจจะรู้ว่า เออมันขับดีนะครับผมแล้วก็มีเทอร์โบในตัวด้วยนะครับผมแรงแรงเลยนะฮะคันนี้ โอเคครับก็ ใครหาอยู่ลองดูไว้ฮะสภาพแบบนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแจ้งหน้ารถนะครับ ผมบอกกันนะว่าราคาเบามากๆเลยนะครับไปครับ Mitsubishi Triton นะครับ เป็นตัว สองจุดห้า นะครับ จี แอล เอส Limited Mega Cab Auto ยกสูงปี สองพันสิบแปด นะครับผม ไม่หลักหมื่น ขายราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับผม ราคาไม่แรงนะฮะ เพื่อนๆได้เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดของเจ้ามิตซูไปใช้เลยนะครับผม หากสนใจซื้อทำยังไงครับ หากซื้อสดใช่ไหมครับและไม่สะดวกมากับรถเองนะครับ สามารถทำยังไงได้บ้างนะครับผม สามารถชำระเงินครบครับ แล้วก็ทางร้านเรามีบริการส่งรถถึงบ้านนะฮะ เป็นรถสไลด์นะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ ดูจากรีวิวต่างๆของลูกค้าผมได้ฮะ มีรีวิวไว้แน่นอนนะฮะว่าส่งรถจริงได้รับรถจริงแน่นอนครับผม หากจากไฟแนนซ์ครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับ ทางร้านเราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับ เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลว่าจะรับรถไม่ได้หรือว่าไม่ต้องสะดวกเดินทางมานะครับผม ทางร้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม อ่ารอรับรถที่บ้านได้เลยครับผม ซื้อรถออนไลน์ง่ายในเดียวกับทางแต่ก็โปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของโปรรถบ้านนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมแม็กนัมก็จะ Mitsubishi Triton คันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้สภาพดีๆอยู่ไหมครับ ถ้าหาอยู่ฝากคันนี้พิจารณาด้วยนะฮะ สภาพสวยโครงสร้างเดิม ออปชั่นเต็มๆ ราคาประหยัดประหยัดนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ